มีคนในพุทธกาลค่ะพี่บีมีแบบนักบวชของแบบศาสนาอื่นๆน่ะเขาชอบมาถามนักบวชของเป็นพิพักษ์ภิกษุสงฆ์นี่แหละว่า
อืม
อืม
ท่านน่ะประพฤติพรหมจรรย์ไปเพื่ออะไร
อืม
อืม
อ่า
เป็นนักบวชอ่ะ
อืม
อ่า
ประพฤติพรหมจรรย์นี่จะไปเข้าเรื่องเซ็กแล้วใช่ไหม
ไปเพื่ออะไร อีเดี๋ยวมันมันไม่ไม่ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอ่าไปเพื่ออะไร
โอเคโอเค อืม
แล้วรู้ไหมคำตอบที่แบบฮอตฮิตที่สุดของพระภิกษุสงฆ์คือ
สมมติสมมติคิดไม่ออกก่อนอื
ก็คือ
อ่าสมมติที่ไม่ออกอ่ะพระพรหมจรรย์เพื่ออะไร
ม ถ้าเออเราจะประพฤติพรหมจรรย์ไปทำเพื่ออะไรอ่ะถ้าเราเป็นเป็นฆราวาสทั่วไปก็คงแบบก็
ละกิเลส
ไม่ต้องเออ
ก็
อืม
แต่เป็นนักบวชต้องทำไหม
ควรจะต้อง
ต้องทำอยู่แล้วถ้าเป็นนักบวชในบวรในพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ต้องทำค่ะอ่าเหมือนเหมือนเหมือนเราไม่สามารถที่จะท้องแล้วเป็นนักบินอวกาศได้เราก็ไม่สามารถที่จะไม่ประพฤติพรหมจรรย์แล้วเป็นนักบวชได้
ควรต้องทำ
เหรอ
กำลังคิดว่าแล้วมันมีที่มาที่ไปอะไรที่เป็นข้อจำกัดให้จำเป็นต้องรักษาพรหมจรรย์ในฐานะนักบวช
อ่าอันนี้รู้ละเดี๋ยวจะจะเฉลยแต่
อืม
อ่า
อย่างเราเราเพิ่มเกร็ดความรู้นิดนึงก่อนว่าถ้าคนไปเปรียบเทียบว่าพระที่ญี่ปุ่นมี
ค่ะ
อืม
เมียได้
อืม
อ่า
มีครอบครัวมีเพศสัมพันธ์ได้ไม่ใช่นะ
อ่า
อืม
พระหมายถึงพระภิกษุในญี่ปุ่นไม่มีเหลือแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าใครไปไล่เรียงประวัติศาสตร์ดูจะรู้ว่ามันมีช่วงยุคหนึ่งที่มีพุทธศาสนาอยู่ในญี่ปุ่น
อืม
อืม
แล้วมีพระพระภิกษุอยู่
อืม
เสร็จแล้วมันก็เกิดมีในยุคหนึ่งที่มันก็เริ่มย่อหย่อนอะไรนิดนึง
เสื่อมอืม
อืม
ก็พระภิกษุเหล่านั้นก็เริ่มสึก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 ทุกที่ก็เลยสึกหมดเลยกลายเป็นว่าพระภิกษุในญี่ปุ่นไม่เหลือเลยแต่ที่เขายังประพฤติธรรมอยู่อ่ะเขาไม่ได้เป็นพระภิกษุนะแต่เขาก็เป็นผู้ประพฤติธรรม
อืม
อืม
เป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้ถือศีลแบบไหนห่มห่มผ้าห่มอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
เรียกว่านักบวชได้ไหมพี่
เป็นนักบวชก็ได้แต่ว่าเป็นพระภิกษุ
อืมเป็นนักบวชแต่ไม่ใช่ภิกษุ
หรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะ
อ่าอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน
อืม
อืม
ครับ
อืม
คือนักบวชกับภิกษุคนละแบบกันไม่เหมือนกัน
คนละอย่างกัน
ค่ะ
อ่าอ่ะตอบตอบตอบ
อ่าเฉลยเลยได้ไหม
อ่าอ่า
อืม
คำตอบที่ฮอตฮิตมากก็คือเพื่อกำหนดรู้ทุกข์
กำหนดรู้ทุกข์
อืม
เออ
การที่ประพฤติพรหมจรรย์
ใช่
สาเหตุของมันใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่คำตอบ
คือการกำหนดรู้ทุกข์
บอกว่าเรากำเรารู้พรหมจรรย์เพื่อกำหนดรู้ทุกข์
อย่างไม่เคลียร์
ที่ อ่า
อืมมันยังไม่
ที่
relate กัน
ทีนี้จะอธิบายว่าที่แบบชอบมากเลยที่เจ้าคอมมันตอบอะแล้วคอมมันตอบพี่เต๋าก็ตอบว่าการมีเซ็กส์เป็นความ
อันนี้บอกว่าเป็นการร่วมรัก
อ่าการร่วมรักเป็นความสุขใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ร่วมรัก
อ่า
อืม
แล้วความคือประเด็นก็คือว่าไอ้คำว่าความทุกข์อ่ะการกำหนดรู้ทุกข์นี่แหละที่เราเข้าใจไม่เหมือนความหมายของทุกข์ในพุทธศาสนาเนี่ยกับทุกข์โดยแบบความทุกข์โดยทั่วไป
in general
ที่ sad suffering เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
โอเค อืม
อืม
การกำหนดรู้ทุกข์ในพุทธศาสนาเนี่ยความหมายมันกว้างใหญ่แล้วก็ลึกซึ้งมาก
อืม
อืมตราบใดที่เรายังไม่รู้นิยามความหมายที่แท้จริงของคำว่าความทุกข์เราก็จะต้องประสบกับความทุกข์อยู่วันยังค่ำ
โอเค
อืม
อืม
อ่ะมีอธิบายด้วยไหมทุกข์คืออะไร
ต่อเลยค่ะพี่บี
อ้าวเฮ้ย รู้ได้ไงว่าเรามี
อะไรคะ
รู้ได้ไงว่าเราเตรียมมา
ไม่รู้
<laughs> ทุกข์มีสามประเภท
อ่า
อืม
อ่าเตรียมเว้ย
เอ้ยเตรียมมาพร้อมตลอด
อืม ทุกข์หรือทุกขะเนี่ย จริงๆมันเป็นเรื่อง general ทั่วไป แต่ว่ามีอยู่ในสามหมวดที่ถ้าใครศึกษาในในทางพุทธ
อืม
อืม ทุกข์ตัวแรกคือทุกข์ในแง่ของความรู้สึก
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกแบบร้อน
อืม
รู้สึกไม่ชอบ
อ่า
อืม
ไม่อร่อย
อ่า
ทุกข์ในเรื่องในหมวดของเวทนา
อืม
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 ทุกข์ในเวทนานะเออ
ทุกขเวทนา
ค่ะ
นี่คือแบบไม่ชอบอึดอัด
ทุกขเวทนา
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกโอ้ยฟังเสียงแล้วแบบไม่ถูกหูอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืมอืม
อืมก็เป็นทุกขเวทนา
าค่ะ
อืม
อันที่สองคือทุกข์ในอริยสัจ
อืม
ในอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการเนี่ย
อืม
ทุกข์อันแรกคือสภาวะที่เราเข้าใจว่าอ่ะอย่างเช่นคนอันเป็นที่รักตาย เกิดความทุกข์เกิดขึ้น
อืม
เราอยากแก้มัน ก็คือทุกข์ในแง่ของการเป็นปัญหาคือความจริงในชีวิต เราจะทำความเข้าใจแล้วแก้มันอย่างไร ก็คือการกำหนดทุกข์ก็คือรู้
อืม อืม
รู้ในความทุกข์นั้น
อืม
หาสาเหตุของมัน แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่มันตรงข้ามถ้าเราจัดการไม่ทุกข์ได้เป็นอย่างไร แล้ววิธีการเดินเดินทางไปสู่การไม่ทุกข์คือมรรคมีองค์แปด
นะอืม
เริ่มต้นด้วยการเห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูกทำส่วนรวมถูก มีการกำหนดสติถูกสมาธิตัวอะไรก็ถูกหมดแหละ อืม เพื่อที่จะให้ไปสู่หนทางแห่งการไม่ทุกข์หรือเข้าใจธรรมชาติของสิ่งนั้น
อืม
อืม
ก็เรื่องในทุกข์ของอริยสัจ
อืม
อืม
แล้วทุกข์ในหมวดที่สามคือทุกข์ในหมวดของไตรลักษณ์
ค่ะ
อืม
ไตรลักษณ์ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ตาม อยู่ในเหตุปัจจัยอะไรก็ตามไม่รู้แหละ มันไม่สามารถดำรงอยู่อย่างนั้นได้ตลอดเวลา
ดำรงอยู่ได้ค่ะ
มันต้องเกิดอาการเปลี่ยนแปลง
อืม
มากขึ้นน้อยลง แล้วมันก็ต้องหายไป
อืม
ในทุกๆกรณี
อืม
ก็คือสภาวะของการเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
อยู่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อืมเปลี่ยนแปลง
คงรูปไม่ได้ ความหมายเปลี่ยน แล้วหายไป
อืม
นี่คือทุกข์ในรูปแบบของการพิจารณาไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์
อืม
ครบไหม
ครบค่ะพี่บีก็พระภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกำหนดรู้ทุกข์ทุกข์ก็หมาย
อืม
อืม
ถึงสิ่งทุกข์ทั้งสามแบบเลยอย่างที่พี่บีบอกเพราะฉะนั้นบางที question นะตอนที่พี่บีถามว่า sex sexual เนี่ยเป็นสุขไหมเนี่ยอันนี้อันนี้เนื่องจากรู้ความหมายของคำว่าทุกข์ไงมันก็เลยตีความทันทีว่า
อืม
อืมไม่ใช่
คือกำหนดรู้ทุกข์แหละอันนี้คือกำหนดรู้ทุกข์เลย
คือที่พูดไปทั้งหมดคือสามหมวดอะไม่ว่าจะเป็นหมวดของเวทนาหมวด
อ่า ค่ะ
อืม
ของหมวดของอริยสัจ
หมวดของอริยสัจหมวด
กับไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์
เนี่ยเราจะเข้าใจว่าสุขทั้งหลายก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
อืม
อยู่ดีค่ะ
ใช่
อืม
แล้วทีนี้ก็คือการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยทำให้อันนี้เป็นสิ่งที่พระอาจารย์ชยสาโรอธิบายนะคะ
อืม
บอกว่าให้ทำให้จิตเนี่ยเป็นจิตที่เอื้อต่อการกำหนดรู้ทุกข์ได้เพราะว่าจิตใจที่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยจะมีสมาธิมีสติทำให้จิตใจมีกำลังแล้วก็เป็นจิตใจที่เอื้อต่อการมีความสุขง่ายเพราะว่าเราความสุขที่เรามีอ่ะไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการเสพ
ใช่ อืม
เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่เป็นความสุขที่เราสสร้างขึ้นมาด้วยใจตัวเองจากการที่มีสติมีสมาธิพอจิตใจที่มีกำลังขนาดนั้นแล้วก็มีพื้นฐานของความเป็นปกติของความสุขมันเลยเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของความทุกข์เราก็กำหนดรู้ทุกข์แบบทั้งสามแบบอะให้เห็นตามความเป็นจริงได้
อืม อืม
อ่าก็เลยประพฤติพรหมจรรย์เพื่อสิ่งนั้นค่ะ
อืม
อืมต่อค่ะพี่บี
เอา
<laughs> ก็อ่ะวิ
ก็ มันจะมีคำพูดอย่างนี้ใช่ไหมที่บอกว่านิพพานเป็นบรมสุข
อืม
ค่ะ
อืม
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบอ่ะตกลงมันสุขใช่ไหมอย่างเงี้ยอืม
อืม
อืม
จริงๆมันใช้คำว่าสุขก็ได้จริงก็เคยพูดในพุทธธรรมสัก
ค่ะ
อี พี หนึ่งนะ
ค่ะ
อืมคือถ้าเราถ้าเราเข้าใจอ่ะแปลว่าเราสามารถพัฒนา
อ่า
เดี๋ยวจะค่อยอธิบายให้เข้าใจว่าเราสามารถพัฒนาความสุขได้เลยเว้ย
ค่ะ
อืมความสุขของมนุษย์เรามันมีเป็นเลเวลได้ด้วย
อ่า
เออสุขแตกต่างกัน
ค่ะ
สุขที่ได้แต่เป็นเรื่องราวแตกต่างกันด้วย
ค่ะ
อืม
เวลาสุขจากสิ่งที่มันเสพก็คือสุขที่ได้จากอารมณ์ในเรื่องราวต่างๆตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็อารมณ์ทางใจแต่มันจะมีความสุขบางอย่างด้วยที่ไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์ไม่สนองต่ออารมณ์นั้นๆก็คือที่ตะกี้เล่าๆไปคร่าวๆว่าแหละว่าสุขจากการไม่ต้องเสพ
อ่า
อืม
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องสนองอารมณ์อะไรเลย
อืม
ก็สามารถสุขได้จะมีความปราณีตของความสุขไปเป็นลำดับลำดับลำดับ
อืม
แล้วเราก็จะสามารถพัฒนาความสุขเสวยความสุขได้เต็มที่กว่าเดิม
อืม
อืม
เอาใหม่คีย์มันคือประมาณว่าสมมุติว่าเราได้จากการตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม อืม
ก็มีความสุขเหมือนกัน
ก็สุข
อ่า
แต่ว่าจากการที่เราแบบสุขแบบไม่ต้องเสพอย่างเช่นการไม่มีโรค
มัน ค่ะ
การเป็นอิสระ
ค่ะ
เราในพื้นฐาน
ค่ะ
เราสามารถพอมีอย่างนี้ได้แล้วไอ้สุขแบบเนี้ยไอ้สุขแบบที่มันเสวยอารมณ์อ่ะมันจะสุขกว่าเดิม
อ่
อ่า
มันไปช่วย
า
support อีกทีนึง
อ่า
ทำให้สุขกว่าเดิมได้ด้วยเว้ย
โอ
อืม้
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ยกตัวอย่างให้ฟัง
ค่ะ
อืม
เด็กๆตอนเราเด็กๆเราไม่รู้เรื่องอะไรเราก็มันนึกอะไรไม่ออกบางทีพูดยังไม่ได้
อืม
อยากได้อะไรมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
อืม
เด็กเกือบทุกคนเล่นขี้ไหม
เล่น
เล่น <laughs> ไม่รู้สึกรังเกียจ
จำจำไม่ได้
เออเด็กไม่รู้สึกรังเกียจ
เออ ใช่ไหม
อืม
เด็กบางคนเล่นขี้มูก
เออ
อ่า
อืมกินด้วยอ่ะบางคน
เออเอากินอ่าแสดงว่ากิน <laughs> ที่แบบ
เผลอบ้างอะไรบ้าง
ถ่ายออกมาหรืออะไรอ่ะเขาก็สนุกจิ้มเล่นโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหม
อืม ไปบ้านบ้างอะไรบ้าง
อืม
เออไปว่าไม่ได้ด้วยนะ
อืม
สนุกไม่รู้
ไปป่ะ
กำลังสนุกกำลังสนุก
มีคลิปไวรัล
อ่ะอ่ะเหรอ เด็กอ่ะมันจะมีความสุขกับการเล่นขี้
อืม
ถูกไหม
อืม
ผู้ใหญ่ที่โตแล้วอ่ะก็จะแบบ no นี่ไม่ใช่ความสุข
อืม
อืม
เราไปจัดเขาเรียบร้อยแล้วว่านี่ไม่ใช่นี่คือสิ่งไม่ดีก็จะหาทางทำไงก็ได้ให้เด็กรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่น่ารังเกียจ
อ่
อืม
ถูกไหมนี่มัน
า
อืม
ไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
อืม
คนนอกที่เห็นเนี่ยก็จะแบบมาให้เด็กบ้านนี้
เล่นขี้
เล่นขี้อ่ะ
เล่นขี้เด็กสกปรก
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยไปเรื่อย
<laughs> เออ
อ่ะก็ไปกลายเป็นว่าไปไปบูลลี่หรือไปมองว่านี่คือเรื่องที่ไม่ดี
อืม
อืม
ปรากฏว่า
ว่า
เวลาเด็กโตขึ้นอีกระดับหนึ่ง
อืม
เด็กจะไม่เล่นขี้ละ
ค่ะ
อืม
เพราะรู้สึกว่า ไม่โอเค
ไม่ใช่ละ
อืม
อืม
อยากได้ของอะไรบางอย่างแล้วเป็นของของเรา เกือบทุกคนจะมีตุ๊กตาเน่า
อ่า
ถูกป่ะ
ผ้าห่มเน่า
ผ้าเน่า
เออผ้าเน่าตุ๊กตาเน่า
เออผ้าเน่าตุ๊กตาเน่าอะไรนู้นเน่าๆที่แบบ
รักเหลือเกิน
เออแบบ
ห้ามห้ามซักเลยนะพวกนี้
ไม่ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้
กิน
เด็ด
กินเปลี่ยนกิน
เปลี่ยน
ขาด
เปลี่ยน
แล้วไปไหนก็ตามไปข้างนอกที่แบบเอออุตส่าห์พาไปเที่ยวอ่ะก็จะเอาไอ้ผ้าเน่านี่ไปด้วย
ไปด้วยเป็น
เออ
ใช่ไหม
สรณะ
แล้วมันเน่าเป็นเออเน่าเป็นสาธารณะเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่า
จะพาไปด้วย เขาก็จะมีความสุขกับการที่อยู่กับผ้าเน่าของเขา
อืม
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 ความสุขเล่นขี้หายไปแล้ว
อืม
อืม
มีความสุขในผ้าเน่า
ติดผ้าเน่า
เหมือนเดิมผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่า โอ้ยกูรำคาญในผ้าเน่านี่
ไม่ ไม่ใช่หนา
จะไปซักก็ไม่ได้นอนมันก็มากอดกูก็เหม็นอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขามีความสุขแบบนั้น แล้วเด็กที่โตพอที่จะเล่นผ้าเน่าแล้วอ่ะก็จะรู้สึกว่าว้ายเด็กเล่นขี้อ่ะมันเด็กว่ะ
เออ
เอออ่อนเด็ก
เล่นผ้าเน่าดีกว่า
เด็กน้อย
ใช่เราโตแล้วเราไม่เอาเราเล่นขี้ไม่เอาเรารู้รู้ว่าอะไรควรไม่ควรรู้แล้ว
อืม
รู้
นี่
รู้แล้วเราเลยเล่นผ้าเน่าแทน
แล้ว go to ผ้าเน่าดีกว่า
ใช่ ถูกไหม
ค่ะ
โตขึ้นมาอีก จากผ้าเน่าเห็นไหมว่าความสุขเราพัฒนา
อืม
อืม
แล้วผู้ใหญ่ก็จะไม่ชอบ เวลาโตขึ้นมาอีกแป๊บหนึ่ง คนเป็นเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วอ่ะผ้าเน่าก็จะถูกทิ้งเอาไว้
อืม
แต่ยังมีความงกอยู่นะบอกอย่าทิ้งนะ ถูกไหม
เก็บไว้ก่อน
อ่าเราก็เริ่มเล่นอย่างอื่น ไม่รู้เป็นไรเด็กสมัยนี้ต้องเล่นไดโนเสาร์
อืม
ใช่ไหม มันเอามาจากไหนวะ
อืม
เข้าใจ
ชอบสัตว์ชอบสัตว์
ใช่
เออ เริ่มเป็นแบบ ของเล่นแบบที่มันล้อเลียนธรรมชาติ
อืม
เป็นสัตว์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มพัฒนาเป็นหุ่นยนต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคนที่เป็นเด็กแบบนั้นน่ะก็จะรู้สึกว่าแบบวายเล่นผ้าเน่านี่แบบดูเด็กอ่ะ
อืม
เด็กเด็กเด็กอืม
เกิดการเปรียบเทียบ
ให้สังเกตว่าความสุขพัฒนาไปเรื่อยคราวนี้คนที่เริ่มโตเป็นหนุ่มสาว สิบกว่ายี่สิบ เห็นไม่น้อยเลยที่จะแซวจะด่าจะเหน็บแนมไอเด็กที่เล่นขี้
อืม อ่า
อืม
เด็กที่
ติดผ้าเน่า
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 อืม
และเด็กที่ เริ่มติดของเล่นไดโนเสาร์อะไร
อืม
อืม
พวกนี้จะแบบมีอาการแบบ โนอ่ะไม่เอาอันนี้ไม่ใช่ความสุขปฏิเสธทั้ง
ปฏิเสธ
อืม
ที่แบบมันก็เคยเป็นแบบนั้นแหละ
อืม
ใช่ไหมผู้ใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ยุคก่อนสังเกตไหม
อืม
อ่า
ใครอ่านการ์ตูน
อืม
โดนละ
เป็นเด็ก
เล่นเกม
กระป๋องกระแปง
ใช่
โตป่านนี้ยังเล่นเกมอีกเหรออะไรเงี้ยแบบ
อืมอืมอืม
ยังเล่นเกมอีกเหรอ
โตป่านนี้ยังเล่นกันพลาอีกเหรออะไรเงี้ย
เออ
แต่ยังเล่นกายุกิอย่างเงี้ย
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบของลงของเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
เออ อืมอืม
ตอนที่เรามีเรารู้สึกว่าแบบโคตรเท่เลยอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
รถทามิยาเลยอย่างเงี้ย
อยู่กับมันได้ทั้งวัน
เออแต่แบบผู้ใหญ่ก็จะแบบ
เออเบเบดเบเบด
ใช่ไหมเขาจะมองว่ามันไม่โต
ลูกคงลูกข่าง
จัสอืม
ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
อืม
อ่า การเสพหรือการพัฒนาอารมณ์ พัฒนาความสุขแตกต่างกัน
อืม
เห็นแล้วมันไปเรื่อยๆแล้วว่ามีความสุขอะไรบางอย่างที่แบบ
อืม
พื้นฐานมันดีมันเข้าใจเข้าใจเนื้อหาแห่งความสุขนั้นจริงๆ
อืม
มันถึงจะต่อยอดได้ แต่ก่อนจะไปมีอะไรเสริมไหมอ่ะ
เออ พี่บีคะ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
อืม
มันจริงๆการที่เรามีความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมคะ
ไม่ผิด
อ่า
อืม
แต่ว่าความสำคัญก็คือว่าเราอ่ะจะต้องไม่เบียดเบียนทั้งตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นในการที่มีความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น
เราก็จะพูดอย่างนั้น
อืม
อืมแต่เราเบียดเบียนทำไมก็ไม่รู้
อืม
เบียดเบียนตัวเองไม่ว่านะเบียดเบียนคนอื่นด้วย
อืม
อืม
ใช่ไหมโดยการไปจัดคนอื่นนี่แหละว่าเล่นขี้ไม่ดี
อ่า
อืม เอาต่ออีกนิดนึงก็ได้
ค่ะ
คืออยากให้เห็นว่าเราบอกว่าที่ตะกี้เกริ่นไปว่าการประพฤติพรหมจรรย์
อืม
มันจะเป็นความสุขได้ไงวะ
ค่ะ
อืม
อืม
นี่ไงก็จะเห็นว่าความสุขมันพัฒนาขึ้นละเอียดมากขึ้นปราณีตมากขึ้นเรื่อยๆการที่เราเห็นวิวัฒนาการของการเล่นขี้ ผ้า อะไรวะ
พะเน่า
ผ้า
พะเนา
พระเน่า
เน่าไปของเล่น
ตุ๊กตาหุ่น
ของ
ไดโนเสาร์ของ
ยนต์
เล่น
เล่น
ไปจนถึงเซ็กส์
เกม เซ็กส์อืม
อืม
ค่ะ
มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
นี่คือสิ่งที่คนที่พัฒนาแล้วเจริญแล้วมีความสุขในแบบสูงแบบละเอียดแล้วเขามองลงมาแล้วเขาก็เห็นว่าอย่างเงี้ยกระจอก
อืม
อืม
เห็นปะ
อ่าไม่อยากเอามือมาแตะ
ถูกนี่คือสิ่งที่ไม่ได้ตัดทิ้งแต่เข้าใจแล้วพระอรหันต์ก็เห็นแบบนี้แหละ
อืม
อ่
อืม
อืม
ที่จะพูดให้ฟังก็คือพระอรหันต์ก็จะมองว่าอ๋อไอความสุขที่มันได้จากเรื่องกาม
า
อืม
เรื่องอาหารอร่อย
อืม
เรื่องแบบมีเซ็กกันนู่นนั่นมันแบบ
อืม
อ๋อ
ธรรมดามาก
เหมือนเด็กเล่นขี้
อืม
อ่า
อืม
เหมือนที่เราเห็นเด็กเล่นขี้
อ่านั่นแหละนะมันพัฒนาได้ก็คือพอมันไปถึงความสุขที่มันปราณีตขึ้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มัน ไม่ได้ดูถูกนะแต่รู้สึกว่าก็ มัน
ความสุขอืม
ไม่ได้สุขอะไรอ่ะอืม
เมื่อเมื่อกี้ที่พี่บีบอกว่าไม่ถูกจองจำอะ
อืม
จริงๆอิสระสูงสุดก็คืออิสระจากตัว กูของกูนี่แหละ
ใช่
อืม
อืม
ก็ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะความ เอ่อที่เราไม่เสพอารมณ์ไม่เสวยอารมณ์จริงๆมันคือความว่านิพพานนั่นแหละอืมแต่
อืม
อืม
ไม่พูดนิพพานเดี๋ยวมันดูยาก อืม เราก็จะเห็นว่าเวลาเราเสพอารมณ์ต่างๆที่เราชอบไม่ชอบมันจะยิ่งถูกเร่งเร้า ให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
นี่เรามีพุทธพจน์มาเล่าให้ฟังด้วย
อ๋อ
อืม
ในพุทธพจน์เนี่ย ในพระไตรปิฎกบอกว่าพระพุทธเจ้าเปรียบความสุข เหมือนโรคเรื้อน
อืมมาอืมค่ะ
นะ
อ่า
เออใครเคยเป็นโรคโรคเรื้อนวะ โรคเรื้อนมีอาการไงคุณหมอ
โรคเรื้อนเหรอ
คัน
คัน
คันคันไป
อืม
แล้ว
ทั่ว
คัน
ต้องยังไง
มีผื่นมีผื่นที่ผิวหนังเขาก็จะคนไข้ก็จะแบบอยากเกายิ่งเกายิ่งเป็นแผล
เออ แต่มันทนไม่ได้
อืม ค่ะ
มันต้องเกา
อืม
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 มันยิ่งอากาศแห้งๆอากาศอะไรเงี้ยแทนที่จะแบบไปอยู่ที่ความชุ่มชื้น
อืม
ชอบไปอยู่ที่มันร้อนๆต้องไปอิงร้อนๆถูกปะให้ไปโดนร้อนๆแล้วมันจะแบบรู้สึก
ค่ะ อืม
ยิบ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 อืม
ผ่อนผ่อนขึ้นมานิดนึง
ให้มันอ่า
อืมพระพุทธเจ้าก็เลยเปรียบเหมือน
อืม
เวลาเรามีความสุขอ่ะมันเหมือนคนเป็นโรคเรื้อนอ่ะ
อืม
ต้องไปอังไฟแทบจะเอาตัวเองไปย่างไฟเลย
อืม
ท่านใช้คำว่าย่างไฟเกาไปด้วยย่างไฟไปด้วยเกาไปด้วยย่างไฟไปด้วย
อืม
ยิ่งร้อน แสบ
อืม
เกาโอ้โหมันแบบฟิน พวกชอบเกาอ่ะ
อ่า
อืม
เขาแล้วเป็นแผลยุงกัดแล้วเกาหรืออะไรเงี้ยเกาแล้วฟินอ่า ไอจังหวะที่เกาอ่ะเจ็บนะ
อืม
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 ถูกป่ะร้อนนะแต่ยิ่งทำยิ่งฟิน
อืม อืม
อืม
อืม
นี่คือความสุขที่แบบ ได้แล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีกอีก
อืมอืม
อืม
เหมือนเซ็กส์อ่ะ
ครับ
ได้แล้วเอาอีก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  แต่พอมันหายจากโรคเรื้อนแล้ว
อืม
อยู่ดีเรามานั่งเกาเล่นๆโดยไม่มีเหตุผลนะ
ไม่
อืม
ไม่
เกาดิเกาเกาต้องเกา
อืม มันไม่มีความอยากแล้ว
เออเกาทำไม
มันก็ไม่อยากเกาอ่ะ
จะเกาทำไม
อืม
อืม
ไปอังไฟดิไปลนไฟ
อืม
อืม
ร้อน <laughs> มันจะไปทำทำไมอ่ะ
อืม
อืม
เราก็ไม่ทำ
อืม
นั้นก็เลยเนี่ยแหละเปรียบเหมือืน
อ ม
อะไรที่มันแบบต้องเสพมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเสพกับเสวยอารมณ์นั้น เหมือนโรคเรื้อน
ใน ค่ะ
ย้อนกลับไปเหมือนโรคเรื้อน
อืม
ยิ่ง อังไฟยิ่งร้อนยิ่งมันยิ่งสะใจยิ่งเกายิ่งโอ้ยแสบดีชอบ
อืม
อืม
เวลาหาย พอมันไม่มีที่จะให้คัน ไม่มีที่ให้คันก็ไม่ต้องเกา
อืม
อืม
แค่นั้นแหละประเด็น
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
อืม
อืม
แล้ววิธีการแก้ไม่ใช่แก้ที่ไฟไม่ได้แก้ที่เออก็คือยาให้มันหายก่อน พอมันหายแล้วอ่ะถ้ามันไม่มีพื้นที่หรือไม่มีตัวมีตนที่มันจะต้องคันอีกแล้วอ่ะ มันก็ไม่ต้องเกา